ใช่เปล่าดูดีๆ
ใช่ไหมพี่ไฮดี้เปล่า
ไฮดี้หรืออิงฟ้า
ใครใคร
ไฮดี้เหรอ
ไฮดี้หรืออิงฟ้าดูดีๆ
มองไม่ชัดอ่ะ
ดูดีๆไฮดี้หรืออิงฟ้า
ตรงใคร
แล้วนี่มือดูคลิปใครอยู่
พี่อิงฟ้าเหมือนกัน
เราจำหน้าไม่ได้เหรอ มากี่คนวันนี้มากี่คน
มาสองคนเพื่อนอีกคนนึงกำลังตามมา
จริงปะ อายุเท่ากันไหมเพื่อนอีกสองคนอะ
เข้ากัน
เฮ้ยได้เจอแล้วอะ มาถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปเป้าเดี๋ยวพี่ถ่ายให้มาเร็ว
เอาพี่ใส่แมสก่อน
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้มา
นะ แล้ววันนี้มีค่าเข้าหรือเปล่า
เอาโทรศัพท์หนูมาอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีค่าเข้าหรอค่าเข้าเท่าไหร่
เขาบอกว่าของเด็กน้อยนี่
ของเด็ก100นะมากี่คนวันนี้
รอเพื่อนอีกคน
ทั้งหมด3คนเอาเมื่อกี้บอกรอเพื่อนอีก2สรุป3หรือ4
สาม
3นะมาถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อน
อ่ะถ่ายรูปกันก่อนเร็วอ่ะ โอเคหนึ่งสองสาม
ไหนมาเปิดแมสรูปหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนึ่งสองสาม แป๊บนึงแป๊บนึง กล้องน้องมันช้านิดนึงเนาะแป๊บนึงนะ หนึ่งสองสามเอออ่ะได้ละ
แล้วบอกพ่อกับแม่ยัง บอกแล้วนะ เดี๋ยวเอาค่าเข้าให้ก่อน เอกระเป๋ามันจะหนักนะ
อันไหนอ่ะ
อันนี้ให้ค่าเข้าให้เพื่อนด้วย แล้วก็อันนี้เอาไว้แบ่งกันคนละใบ ซื้อขนมข้างใน นะแบ่งเพื่อนด้วยนะ มือถือคลิปเขาอยู่แท้ๆจำไม่ได้เหรอฮะ ช่วยถือไม้กันนะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวขอเพิ่ม
ไม่เป็นไรค่ะ ไปแล้วนะนั่งรอเพื่อนใช่ไหมเดี๋ยวไปเจอกัน
ทำนี่เลยค่ะ
มันเขี้ยว ไปแล้วนะ แบ่งให้เพื่อนด้วยนะ